สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะและท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะก็มีรถสวยๆนะคะหล่อๆเนาะพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะอีกหนึ่งคันค่ะเจอคันนี้ได้นะคะที่อำเภอเมืองหนองคายนะคะ คันนี้เราจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะถึงหน้าบ้านเนาะในวันพรุ่งนี้เช้านะคะวันที่สามค่ะลูกค้า คันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะไปยัง เอฟ ซี ค่ะจากประเทศอิสราเอลนะคะ ลูกค้าจากประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะคะแล้วก็ ให้ความไว้วางใจนะคะออกรถกับอู่หลานกำนันสุดของเรานะคะไปไว้ใช้งานเนาะก็ขอให้ธุรกิจกิจการของลูกค้านะคะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะรวยๆเฮงๆนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านค่ะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ เอฟ ซี นะคะจากอิสราเอลเนาะออกให้ คุณพ่อนะคะอยู่ที่บ้านเนาะใช้งานนะคะ เราจัดให้ลูกค้า อ่าอย่างหล่อเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นฮีโน่ค่ะหน้ายักษ์นะคะลูกค้า เป็นอีกรุ่นเนาะที่ช่วงนี้นะคะก็คือรุ่นนี้หายากมากเลยค่ะแถมคันนี้นะคะชุดแต่งเนาะมาจากญี่ปุ่นคือมาเต็มมากเลยนะคะ บางตออ่าบางตอประตูนะคะเป็นเลสนะคะมาจากญี่ปุ่นเลยแล้วก็ตัว อ่าชายล่างนะคะสามเหลี่ยมเนาะตรงที่เหยียบขึ้นค่ะลูกค้าข้างล่างนะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเลสมาจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็กันชนค่ะเป็นกันชนเดิมของญี่ปุ่นมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะโลโก้นะคะ อ่านี่เลยค่ะโลโก้ด้านหน้าอ่า หน้ายักษ์นะคะ ตัวนี้เป็นเลสมาเลยค่ะลูกค้าแล้วก็ตัวช่องลมหน้ากระจังเนาะ อ่านี่เลยค่ะช่องลมหน้ากระจังเป็นเลสมาเลยค่ะ อ่าขอบไฟเลี้ยวอ่าด้านหน้านะคะนี่เลยเป็นเลสเลยค่ะ ส่วนชุดแต่งนะคะที่ลูกค้าเพิ่มเนาะ ก็จะมี เอ่อหมวกเลสนะคะแล้วก็ขากระจกหยุ่นเนาะอ่านี่เลยค่ะตามนี้เลยนะคะ สไตล์นี้นะคะสวยงามอ่าไปอีกแบบเนาะ ดูแบบคลาสสิกนะคะลูกค้าอ่าคลาสสิกยังไงก็คือดูแบบ เอ่อไม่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  ไม่โหดไปเนาะเพราะว่าไม่มีนาซาเยอะๆนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็คืออาจะใส่นาซาเนาะกระจกนาซาเล็กอะค่ะไม่ได้นะคะก็จะประมาณนี้เลยก็จะออกแนวโทนแบบสไตล์การตกแต่งที่แบบว่าคลาสสิก สวยงามไปอีกแบบค่ะส่วนสีนะคะของคันนี้ก็คือสีน้ำเงินมุกนะคะลูกค้า สีนี้ได้รับความนิยมมากนะคะตอนนี้ก็ ช่างทำสีอยู่ประมาณสองคันได้นะคะ ที่รอลูกค้ามารับรถเนาะรอออก สีนี้เพราะเพราะว่า ทำไมถึงขายดี ไม่เข้มไปค่ะลูกค้าแล้วก็มันไม่จืดไปอะค่ะดูแล้วแบบ สวยนานนะคะ อ่านี่เลย ถามว่าเข้มไหมไม่เข้มนะคะลูกค้าไม่เข้มเลย สีจริงนี่คือสวยมากเลยนะคะ ความยาวกระบะของคันนี้นะคะสามเมตรแปดสิบค่ะรวมท้าย ฝาข้าง ฝาข้างเจ้าฝาข้างเท่าไหร่ก็ ฝาข้างห้าสิบห้านะคะลูกค้าเสา เสาเท่าใดนี่ไอ เสาแปดสิบห้านะคะ แต่ว่าชุดกระบอกดำของคันนี้นะคะเป็นหกตันเนาะ เป็นดัมใหญ่เลย ส่วนข้อขนข้าวนะคะ อ่าตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเนาะ เราคิดราคาเพิ่มกับลูกค้าตามบินนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเหล็กแพงมากเลยนะคะ อ่าการตกแต่งนะคะเรามาดูกันค่ะ คันนี้เราใส่เป็นฝาครอบล้อนะคะให้กับลูกค้า อ่าเป็นลายฮีโน่นะคะ นี่เลย การเดินท่อค่ะตัว เอส นะคะลูกค้า สี่นิ้วนะคะเป็นปลายไทเทคาซีค่ะก็เป็นคาซีนอกนะคะ ลูกค้าชอบสเปคกระบะยังไงเนาะการตกแต่งยังไงก็คือสั่งได้นะคะ ราคาก็คือพร้อมจบนะคะตามสเปคที่ลูกค้าสั่งแล้วก็ สเต็ปการตกแต่งด้วยค่ะ ลายนะคะก็จะเป็นลายเพชรค่ะ ต้องขออภัยอภัยด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วเนาะ อาจจะดูแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
สร้างเตยว่าย่านแต่บ่ได้มาตรฐาน
อ่านี่ค่ะลายเสาเนาะ ลายเพชรค่ะ การเล่นสีลายนะคะก็เน้นที่โทนสี อ่าทำให้สีตัวรถนะคะดูโดดเด่นสวยงามเนาะ อ่าจะไม่มีสีดำนะคะ อ่าตามนี้เลย คันนี้นะคะทะเบียนเล่มออกแล้วค่ะพร้อมเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วค่ะไปโอนได้เลยนะคะ อ่านี่เลยค่ะชุดไฟเนาะ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะทั้งคันเป็นแป้นเลดให้เลยนะคะลูกค้า อ่าใส่ผ้าใบเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ สเต็ปอู่นะคะลูกค้า อีกฝั่งค่ะ
จะไปตาขายเนี่ย เออพอแล้ว
ยางนะคะก็จะเป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ ลูกค้ายางแปดสองห้านะคะ แหนบเนาะเราเสริมให้ไปทุกคันนะคะ พร้อมใช้งานเลย เหล็กราวกันด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเลสนะคะอ่าตามนี้เลย ถังน้ำมันค่ะร้อยลิตรนะคะ ก่อนที่จะออกเนาะเราเติมน้ำมันให้ลูกค้าไปคันละ หนึ่งพัน นะคะ อ่าแบตเตอรี่ค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองลูกนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ ลูกค้าท่านใดเนาะที่สนใจค่ะรถดำนะคะ สวยๆไปไว้ใช้งานสักคันเนาะก็สามารถโทรเข้ามาค่ะ สอบถามรายละเอียดเรื่องรุ่นรถค่ะราคา หรือว่าอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อผ่านธกสนะคะ อู่ของเราก็มีบริการให้ ครบวงจรนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในหัวเก๋งกันค่ะ
ที่เปียคนนี้มองนี่นะ รักนะ
อ่านี่เลยค่ะโฉมหน้าภายในนะคะ ชุดเบาะค่ะเป็น วี ไอ พี อ่าได้สีฟ้านะคะ เต็มเบาะค่ะ แล้วก็ตัวฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมี ที่พักแขนเนาะอ่านี่เลยค่ะลูกค้าอ่าตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะแคบค่ะ เรา ขึ้นรูปให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะผ้าม่านเนาะมีมาเราก็ซักทำความสะอาดให้กับลูกค้าไปใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็น ฮีโน่เนาะไม่ว่าจะเป็นสมอหรือว่าหน้ายักษ์นะคะ ส่วนมากที่มาเนาะก็จะแผงประตูนะคะจะชอบขาดเนาะคันนี้เราก็เลยหุ้มเป็นเซตนะคะ วี ไอ พี ให้ลูกค้าเลยค่ะ จะได้เข้ากับตัวชุดเบาะของภายในนะคะอ่านี่เลย สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นลายไม้ค่ะอ่ามาจากญี่ปุ่นแล้วนะคะคันนี้อ่านี่เลย แล้วก็ติดตั้งนะคะ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ให้กับลูกค้าเนาะไปเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะอ่านี่ลูกค้าดดูได้ค่ะ อ่านี่เลยค่ะ มาถึงอ่าหน้าจอเลยนะคะ หรือว่าหน้าปัดเนาะของตัวรถอ่านี่เลยค่ะ เป็นลายไม้นะคะ สวยงามมากค่ะ เราลงแว็กนะคะ ลงแว็กซี่เนาะเก็บรายละเอียดเนาะนี่เลยค่ะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังคากันค่ะ อ่านี่เลยซักทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ พื้นค่ะที่พักเท้านะคะ วี ไอ พี ได้สีฟ้านะคะ เหมือนชุดเบาะเลยอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เข้ากันกับเซ็ตเบาะมากเลยค่ะลูกค้า <coughs> อ่าฝั่งนี้ค่ะ นี่เลย ส่วนฟิล์มกรองแสงนะคะของคันนี้เนาะก็จะเป็นสีดำนะคะลูกค้า ข้างหน้าเอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าชอบแบบไหน สั่งได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มประหลอดเนาะก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะสั่งได้เลย อ่าสวยงามมากเลยนะคะลูกค้าดูคลาสสิกมากเลย เดี๋ยวเรามาชมตัวเครื่องยนต์กันค่ะ อ่านี่เลยค่ะโฉมหน้าเครื่องยนต์นะคะ เจ โอ แปด ซี ค่ะลูกค้าสองร้อยสิบ แรงม้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มสายนะคะ อ่า น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ เรียบร้อยนะคะ ส่วนการดูแลหลังการขายค่ะลูกค้าทางอู่ของเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์ค่ะอันเกิดจากการใช้งาน เป็นระยะเวลาสามเดือนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่รับรถไปแล้วเนาะมีปัญหาอะไรยังไงก็โทรแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะเราดูแลให้ค่ะ เอ่อ ต้องขออภัย เอฟ ซี นะคะเพราะพอดีช่างเอาข้อขนข้าวนะคะลงแล้วนะคะก็เลย เอ่อไม่ได้ยกดัมให้ดูช่วงล่างนะคะแล้วก็ ตัวชุดกระบอกนะคะเพราะคันนี้เป็นกระบอกดัมหกตันนะคะ อ่าเสียงเครื่องยนต์นะคะ อ่าพร้อมนะคะที่จะไปขึ้นรถแล้วนะคะ สวยงามค่ะอู่ของเรานะคะมีรถให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันนะคะมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยค่ะลูกค้าท่านใดเนาะที่สะดวกอยากแวะเข้ามาชมคันจริงหรือว่ามาดูการทำงานของอู่เรานะคะแวะเข้ามาชมกันได้ค่ะอู่ของเรานะคะเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะแวะเข้ามาชมกันได้ค่ะอู่ของเราจะอยู่ในบ้านแสนสุขนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะจากทางอู่ของเราค่ะลูกค้าส่วนคันนี้นะคะ ราคาค่ะเราจบไปที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะคะถือว่าราคาไม่แรงค่ะจับต้องได้ทุกคันนะคะลูกค้าเราลด ราคาให้เนาะค่ะอย่างราคาที่เราเปิดไปเนาะเผื่อลูกค้าที่ไม่แต่งเต็มหรือยังไงนะคะเราลดให้ได้นะคะสนใจก็แวะเข้ามาชมกันได้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ